สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ มื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคม 2564 เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนำเนาะค่ะ ไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้3ดาบกับคิงเหรียญนะคะก็หมายความว่านะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์กะให้ควบคุมสติอารมณ์เจ้าของอย่าใจร้อนนะคะ ให้อดทนนะคะ คำเว้าใดที่ว่าบ่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของ มีแต่สิเกิดโทษก็บ่ต้องเว้านะคะ ถ้าทำได้นะคะช่วงนี้ก็สิมีเงินเข้ามา มากกว่าที่ผ่านมา ชีวิต ในด้านการเงินก็สิดีขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะต่อไปในด้านการงานนะคะ ด้านการงานนี่เพิ่นก็ได้อัศวินดาบกับจัตติกนะคะ เป็นความคนที่มีความขยันอดทนนะคะ การงานก้าวหน้าดีนะคะระวังความขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับนะคะความยุติธรรมนะคะ ด้านคดีความก็สิโดดเด่นแต่ว่า คนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนี้อย่าสู่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่นนะคะ มันสิเฮ็ดให้ เกิดปัญหานะคะ เรื่อง ยุ่งยากตามมานะคะ ต่อไปในด้านการเงินนะคะ การเงินก็ได้เด็กใหม่กับเทมเพลนนะคะ ก็หมายความว่ามีโชคลาภ ด้านการเงิน มีบริวารสนับสนุนเนาะค่ะ สิมีเงินหมุนเวียนคล่องมือพร้อมกับทั้งมีโชคลาภแบบขาดบ่ถึงนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาเนาะค่ะ ต่อไปในด้านความรักนะคะ ในด้านความรักเพิ่นก็สิได้ เด็กเหรียญกับ8ไม้เนาะค่ะ กับความรักมีปัญหานิดหน่อยนะคะแต่ว่าภายหลังก็กลับมา ฮักกันคือเก่านะคะ ความสัมพันธ์กับคนฮักก็สิ มั่นคง ยิ่งขึ้นนะคะ สรุปนะคะไพ่8ก็ได้ไพ่8ถ้วยกับคิงดาบเนาะค่ะ ไพ่ใบสรุปเพิ่นก็ได้8ถ้วยกับคิงดาบก็หมายความว่าการดำเนินชีวิตนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนี่ก็สิบ่เดือดร้อนนะคะ แต่ก็ขอให้ดำเนินชีวิตแบบมีสติ ก็สิดีหลายเนาะค่ะ การดำเนินชีวิต การที่เรายึดกฎเกณฑ์จนเกินไปนะคะ มันก็สิบ่ดีขอให้ คนวันจันทร์นะคะ มีความยืดหยุ่นบ้างชีวิตก็สิได้มีความสุขขึ้นนะคะ อย่าเข้มงวดจนเกินไปสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสวัสดีค่ะ